ออกรถง่ายเซลล์ใจดีต้องออกรถกับ อี คิว เอ็ม จี ชอเอราวัณจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับ อี คิว เอ็ม จี ชอเอราวัณกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ อี คิว มีโปรโมชั่นเด็ดๆของ MG ZS มานำเสนอ ให้กันถึง สอง รุ่นย่อยเลยจ้ะ ตัวแรกนะ อี คิว มีของตัวท็อปของ ZS มาจ้ะ วันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาท ยังไม่หมดนะ ยังมีของแถมเพิ่มเติมให้อีก มีชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้เลย และที่สำคัญยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังได้ประตูท้ายไฟฟ้ากับ kick sensor เด็ดๆแบบนี้เลยจ้า เป็นไงบ้างจ๊ะกับโปรโมชั่นจัดเต็มของ อี คิว ในรุ่นท็อปตัวนี้ลูกค้าได้ทั้งหมดนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นออกรถศูนย์บาท หรือชุดแต่งรอบคันยังไม่พอมีประตูท้ายไฟฟ้าบวก kick sensor ให้ด้วย และเรามาต่อของโปรที่ สอง ในรุ่นย่อยที่ สอง กันเป็นตัวรองท็อปนะจ๊ะ ตัวนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองจ้ะ แถมยังไม่พอนะ ค่างวดยังผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆทั้งสองโปรนี้สามารถทักมาสอบถามหรือทักมาคุยรายละเอียดกับ อี คิว ได้นะจ๊ะ ที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านล่างหรือเบอร์โทรติดต่อ อี คิว สามารถโทรหาได้เลยจ้ะ ลูกค้าสามารถเซ็นออนไลน์ได้นะจ๊ะ ลูกค้าอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนของประเทศเราก็ไปเซ็นให้ถึงที่เลยจ้า ออกรถง่ายเซลล์ใจดี นึกถึง อี คิว เอ็ม จี ชอเอราวัณนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า บ๊ายบาย